สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดราม่าทิดไพรวัลย์ทำผู้ติดตามหายยอดฟอลตกฮวบ หลังแฟนคลับแห่ผิดหวัง เรื่องดราม่าในนาทีนี้ยังไงก็คงหนีไม่พ้นประเด็นทิดไพรวัลย์หลังจากที่เจ้าตัวได้ประกาศขอยุติบทบาทพิธีกรในรายการนินทาประเทศไทย ซึ่งทิดไพรวัลย์ได้เผยว่าผมยินดีที่จะ move ไป เพื่อให้ใครสักคนที่แฟร์กว่านี้ หรือเป็นที่ยอมรับมากกว่านี้มาทำหน้าที่แทนผม ก่อนที่จะเก็บของและลุกออกกลางรายการ สร้างความงงและตกใจให้กับคนดู รวมถึงพิธีกรร่วมท่านอื่น ๆ อีกด้วยล่าสุดเรื่องราวดังกล่าวส่งผลกระทบต่อทิดไพรวัลย์อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะนอกจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วนั้นจำนวนยอดผู้ติดตามทางช่องทางต่างๆ ของเขาก็ลดฮวบไปเลยทีเดียว ซึ่งในเพจ Facebook ก่อนหน้านี้นั้นพบว่ามีจำนวนคนถูกใจกว่า2ล้าน4แสน ตอนนี้เหลือเพียง2ล้าน2แสน และลดลงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ยอดผู้ติดตามใน Instagram เหลือเพียง 125,000 คน ส่วนใน Twitter ลดเหลือ 80,000 กว่าคนเท่านั้น ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ